ส่วนชาวบ้านฉางที่ระยองก็ร้องเรียนนะคะว่ามีนายทุนนั้นแอบลักลอบขุดดินขุดทรายแล้วก็นำมาล้างอยู่กลางชุมชนก็วอนหน่วยงานภาครัฐละค่ะให้เร่งตรวจสอบแล้วก็เอาผิดขั้นเด็ดขาด ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ของตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองว่ามีกลุ่มนายทุนลักลอบขุดดินล้างทรายกลางซอยเทศบาล 43 โดยไม่มีความเกรงกลัวกฎหมายทำให้เกิดบ่อขนาดใหญ่คล้ายกับเหมืองกินเนื้อที่กว่า 10 ไร่รถบรรทุกพ่วง 18 ล้อก็วิ่งเข้าออกกันตลอด 24 ชั่วโมงส่งผลให้ถนนพังเป็นหลุมเป็นบ่อฝุ่นละอองฟุ้งกระจายกระทบต่อสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะก็พบรถบรรทุกจำนวนมากเข้าออกอย่างต่อเนื่องถนนนั้นก็เต็มไปด้วยดินโคลนและฝุ่นตลบอบอวนภายในก็มีรถแบ็คโฮหลายคันกำลังตักทรายใส่รถบรรทุกโดยไม่เกรงกลัวต่อสายตาผู้ที่พบเห็นรอบบริเวณก็มีกองดินทรายสูงเท่าตัวคนมีการตั้งเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วก็แรงงานก็คอยแจกตั๋วรถเพื่อจัดระเบียบเข้าออกจุดล้างทรายก็มีการปล่อยน้ำขุ่นลงบ่อพักอย่างเป็นระบบชาวบ้านใกล้เคียงเผยนะคะว่าอยู่กันไม่ได้แล้วฝุ่นเต็มบ้านเด็กก็ป่วยบ่อยเสียงรถเสียงเครื่องจักรนะคะรบกวนกันตลอดทั้งคืนถนนก็พังเสียหายแต่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดูแลพร้อมทั้งวิงวอนให้หน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเข้ามาตรวจสอบใบอนุญาตและเอาผิดกับผู้กระทำผิดอย่างจริงจังโดยนายเฉลยธนภูมิชัยผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลเมืองบ้านฉางบอกว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านจำนวนมากตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างของการตรวจสอบข้อเท็จจริงหากพบว่ามีการใช้เครื่องจักรหรือว่าแรงม้าขนาดใหญ่จะประสานสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตรวจสอบใบอนุญาตประกอบกิจการและแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเด็ดขาด